คุณดูที่ frame rate นะ เห็นไหม 90 นะครับ แล้วดูที่ gyroscope เป็นไงบ้าง ดูดิ โอ้โห gyroscope ดีด้วย ปรับ frame rate 90 ได้ด้วย อย่างลื่นน่ะ touch คือลื่นมากทุกคน แล้วก็ลำโพงนี่คือเสียงดังนะครับ ลำโพง 2 ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวกล่องกันก่อนนะ นี่ Tecno PUBG Mobile ความจุ 256 กิก แรม 16 กิก ก็คือแรมที่มากับตัวเครื่องเนี่ย 8 กิก แล้วก็สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก 8 กิก ระบบเสียง Dolby Atmos รองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Audio Wireless อันนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ รองรับ Wireless Charge 30 วัตต์ อันนี้น่าสนใจ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP64 กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Dolby Atmos Stereo Dual Speaker อันนี้เขาจะได้รับมาตรฐาน TUV Rheinland Certified นะ ในส่วนของ Low Blue Light นะครับ อันนี้จะเป็น Software Solution เปิดออกมา โอ้โห กล่องข้างนอกว่าสวยแล้วเจอกล่องข้างในทุกคน MediaTek Dimensity 7300 Ultimate Processor Refresh 144 Hz Full HD Plus แบต 6,000 มิลลิแอมแกะกล่องออกมา นี่คุณดู มาดูที่ตัวเครื่อง โอ้โห เป็นไง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ตรงขอบตรงนี้นะ เขาจะมีไฟด้วย เป็นยังไงบ้าง ดูเท่ไหม ตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวนี้ประกัน 12+1 เดือนก็คือประกัน 13 เดือนนะ อันนี้ก็คือ warranty card นะครับ หรือว่าบัตรรับประกัน โอ้โห คุณดูเคส นี่ เคสเป็นแบบแม่เหล็กอ่ะ คล้ายๆกับ MagSafe อ่ะ คุณดู นี่ผมใส่ให้ดูเลยนะ โอ้โห เป็นไง เพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยรองรับชาร์จไร้สาย 30 วัตต์ด้วย คุณดู โอ้โห เข้าท่าไหมมี MagSafe มาให้อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของเคสนะครับ เคสเนี่ยตรงขอบจะเป็นสีขาวขุ่นนะ แล้วก็จะมีลวดลาย คุณดู มีลวดลายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ Design by Tecno จุดที่ผมชอบตรงนี้มี MagSafe เคสของเขานี่คือค่อนข้างที่จะหนานะครับ สายชาร์จนะครับ นี่ ด้านหนึ่งจะเป็น USB A อีกด้าน USB C เข็มจิ้มซิมทุกคน โอ้โห นี่ รอบนี้มาแปลกเลยนะ เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ 45 วัตต์นะครับ มีมอกด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบหัวกลมนะ พอร์ตข้างในตรงนี้จะเป็นสีส้ม ตัวนี้จ่ายไฟ max อยู่ที่ 11 โวลต์ 4.1 แอมป์นะครับ ก็ 45 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องก็ตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันต่อเลยนะเริ่มจากที่ด้านขวามือของผมก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัวที่ด้านซ้ายก็จะมีถาดใส่ซิมสำหรับถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบไฮบริดแบบนี้เลยนะ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้2ซิมตัวนี้รองรับ 5G ทั้ง2ซิมนะครับแล้วก็สามารถใส่เมมเพิ่มได้ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด1เทราไบต์แล้วที่ผมสงสัยนะคุณดูดีไซน์ดิเขาก็จะวางเอียงๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ซิมที่2แล้วก็ในส่วนของเมมนะครับวางแบบนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่วางแบบนี้จริงๆนะทุกคนนี่ อันนี้คือเมมอันนี้คือซิมเพราะว่าเนี่ยวางแบบนี้แบบปกติไม่ได้นะครับ ถาดใส่ซิมคือวางแปลกเหมือนกันนะ เนี่ยสรุปว่าวางแบบนี้ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็คือในส่วนของถาดใส่ซิมมาที่ด้านบนตรงนี้จะเป็นไมค์ตัดเสียงลำโพงนะครับรุ่นนี้ลำโพง2ตัวนะระบบเสียง Dolby Atmos พอร์ตชาร์จ Type C ไมค์ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 144 Hz กล้องหน้า 13 ล้านนะครับมาที่กล้องหลังกล้องหลังก็จะมีอยู่1ตัวความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดแสงนะไฟแฟลชนะครับและตรงนี้รีโมทแล้วขอบตรงนี้นะก็จะเป็นไฟเปิดเครื่องมานะครับ ภูมิภาคไทย ใส่ซิมใส่เมมกดข้ามไปก่อนนะครับในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้ Wi-Fi 6 นะรองรับ 2.4 GHz และ 5 GHz การนำทางระบบนะครับก็จะมีให้เราเลือกท่าทางแล้วก็ปุ่มสำหรับธีมระบบเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือก Vision Arc ตัวนี้แล้วก็ค่าเริ่มต้น ผมเลือก Vision Art นะครับโอ้โหเป็นไงคุณดูธีม Vision Arc นะครับ นี่ <laughs> ดู มันก็จะงงๆบ้างนะครับแรกๆนะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีแอปแฝงอะไรไหม ไม่มีนะไม่มีแอปแฝงนะ มาดูในส่วนของ Control Center นี่ อันนี้รีโมท คือเทคโนเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เรา add รีโมทเนี่ยมันง่ายทุกคนหลังจากที่เราเพิ่มแอร์ไปแล้วนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ยังไงรู้ไหม นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีรูปแอร์ขึ้นมาเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายนะครับ ก็ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆ อันนี้ Control Center นะ เช็คเลยมีอะไรบ้าง บันทึกหน้าจอมีเครื่องสแกนมีการเชื่อมต่อ PC เชื่อมต่อได้ มีไฟแสดงสถานะ มี NFC ด้วยนะครับโหมดใช้งานมือเดียวการชาร์จแบบย้อนกลับโอ้มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแจ้งเตือนด้านขวา Control Center โอเค ทัดดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกหลายแบบโอ้โหหลายแบบเลยนะ เดี๋ยวดูตัวอย่าง เห็นไหม ดูดิ <laughs> อันนี้คร่าวๆมาที่โทรศัพท์ของฉันนะครับ HiOS สำหรับ POVA เวอร์ชัน 15.1 นะ ดูแรมนะครับแรม 8+8 นะครับสามารถปิดได้ แล้วก็สามารถปรับการขยายแรมเสริมได้ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้แบบนี้ก่อนนะแรม 8+8 นะครับ กล้องหลัง 50 ล้านกล้องหน้า 13 ล้านแบต 6,000 มิลลิแอมหน้าจอ 1080x2460 เวอร์ชันของ Android 15 นี่ Android 15 มาที่อัตรา refresh หน้าจอนะครับนี่มีมาตรฐานแล้วก็สูงนะ มาตรฐานเนี่ย 60 เฮิรตซ์สูง 144 เฮิรตซ์นะครับ เฟซนะครับ 144 เฮิรตซ์เฮ้ยน่าสนใจ YouTube ล่ะได้ไหม YouTube ได้ 120 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งแอปอะไรนะก็เลยยังไม่มีนะ มาดูในส่วนของกล้องนะครับ วิดีโอของกล้องหลังเนี่ยโอ้มีกันสั่นด้วยเหรอทุกคนนี่มีกันสั่นด้วยสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K นะครับ 4K 30 frame rate แล้วก็เปิดกันสั่นได้ด้วย 4K 30 frame rate 1080p 60 frame rate นะแล้วก็ 1080p 30 frame rate 720p 30 frame rate สำหรับกล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 30 frame rate นะครับมีเปิดกันสั่นด้วยทุกคนดูเห็นไหม เฮ้ยโอ้โหน่าสนใจนะอันนี้คร่าวๆในส่วนของเรื่องกล้องสำหรับคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้จะอยู่ในเรท 850,000 มาดูกันคะแนนของ CPU 290,000 Dimensity 7300 Ultimate GPU 102,000 Mali G615 MC2 Mem 106,000 RAM เนี่ย LPDDR4X ในส่วนของ ROM UFS 2.2 ตอนถ่ายนี่คือลื่นเหมือนกันนะ UX 207,000 นะครับ Android 15 64 บิต มาดูคะแนนของ Storage Test สำหรับ Storage Test ของรุ่นนี้จะอยู่ในเรท 60,000 โอเคเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ TECNO POVA 7 5G ตัวนี้นะครับดูน่าสนใจใช่ไหมเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ในส่วนของรีวิวเต็มและการทดสอบเล่นเกมเนี่ยเร็วๆนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทดสอบเครื่องก่อนนะครับและนี่ก็คือ TECNO POVA 7 น่าใช้ไหม